โอเคแล้วครับอ่ะ ยังไงก็ทางบ้านนี่ก็เชียร์กันเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวครูปิ่มจะมี อะไร นะครับ คะแนนนะครูปิ่มครับเชิญครับ
ใช่ค่ะก็ครูเตรียมคะแนนไว้แล้ว แล้วก็เอาจริงแหมก็ครูกับครูเอก็รู้สึก ชอบทั้งหมดเลยนะแบบว่าอยากจะให้ทุกคนชนะหมดเลยเหมือนกันแต่ว่าทุกอย่างการแข่งขันก็คือการแข่งขันนะคะ
ใช่ ชอบหม ดเลย
เข้าใจนะทุกคน
คนเก่งหมดเลยครับ
โอเคพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> พร้อมนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นไปดูผล ของการแข่งขันวันนี้กันค่ะ
พี่ดาวเลยงง
งงไหมด้างงดูมาได้ดู
แฟนๆดูด้วย
โอเคไหมโอเคไหม
โอ้มาร้องไห้แล้ว
ก็ ใช้คำพูดว่า ขอทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ INDY CAMP ค่ะ
ก็
คืออะไรอ่ะครู
ง่ายๆครับก็คือว่า เราก็คือผู้ถูกเลือกทั้ง 6 คนที่ได้มีโอกาสทำโปรเจกต์เพลงอินดี้ที่เป็นเพลงของตัวเอง เริ่มต้นใหม่นะครับทำเพลงของตัวเอง ตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์ครับจนทำเพลงเสร็จ แล้วก็จริงๆการทำงานก็จะมีทั้งทีมแพลตฟอร์มโดยนำด้วยทีมครูและพี่รัฐพิฆาตไพรี Tattoo Colour จะมาเป็นโปรดิวเซอร์ทำงานด้วยกันกับเราครับ โอเคไหม
พวกครู ซุ่มเตรียมตัวสิ่งนี้มาตั้งนานแล้วแหละ วันนี้คือการแกงล้วนๆ
แก
เอาเพลงยังไม่จบอีกเหรอครู พอได้แล้วปะ
ใช่ไหมคะครูเอ็ก
โอเคไหม ใช่แล้วก็สิ่งนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกๆคนก็มี character ของตัวเองแล้วเมื่อกี้ทุกคนพูดอะไรไปตอนต้นชั่วโมงจำได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะ
จำได้ไหม พูดอะไรไว้อ่ะ จริงหรือไม่ก็ <laughs> ใจเย็น นี่เป็นไง อ่ะ โอเคนะจริงๆมันก็อยู่ในช่วงแบบว่าที่ค่อนข้างจะแบบอยากจะถามพวกเราจริงๆเลยว่ารู้สึกยังไงกันบ้างเราอยากจะคุยเลยไหมหรืออยากจะเบรกก่อนได้ตั้งสตินิดหนึ่งแล้วมาเล่า
อือหือเดี๋ยวเบรกหน้าเราค่อยมาเล่ากันดีกว่า ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้
โอเคนะ รายละเอียดเป็นยังไงโอเคไหมไปตั้งสติดีก่อน
นะคะก็ไปทำความตื่นเต้นกันก่อน
อะไร
<laughs> ครูว่าไป
เราจะทำงานกันแบบยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันนะให้ไปละเอียดแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อย6คนนี้อาจจะมีงานเป็นของตัวเองที่ทำเองทั้งหมดค่ะโอเค1ชิ้น
ใช่ ใช่ ความฝันของ
อยากเต้น
โอเค
คุณเป็นจริงแล้ว
นะครู หนูอยากลุกเต้นเลย
<laughs>
โอเคครับ
อธิษฐานต้ นไลฟ์ได้ท้ายไลฟ์เลยอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันเบรกหน้านะคะ
พบกันเบรกต่อไปส่งเลยส่งเลย